สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ วันนี้ตามที่ผมได้สัญญาไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า คลิปถัดไปนะครับผมจะมารีวิว ใบมีดตัดหญ้าวงเดือนนะครับ ซึ่ง วันนี้ของก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้แกะ กล่องนะครับผมก็กะว่าจะมาอัดคลิป แล้วก็ มาแกะกล่องพร้อมๆไปกับเพื่อนๆนะครับ ใบมีดตัดหญ้าวงเดือนนะครับ ใบนี้นะครับลวดลายค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ ซึ่งเป็นของยี่ห้อ KATANA นะครับ ซึ่งเป็นใบมีด จากญี่ปุ่นนะครับ ใบมีด KATANA นะครับ เขาได้แจ้ง ได้โฆษณาไว้ว่าเป็นใบมีดที่ทำจาก เหล็กคาร์ไบนะครับซึ่งจะมีความ ทนและก็ความเหนียวมากกว่า เหล็กทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ดูเนื้องานไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้นะครับใบมีด ลวดลายมันสวยงามมากนะครับ ลวดลายใบมีดสวยงามมากๆนะครับ นี่ครับลวดลายของใบมีด วงเดือน KATANA นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับราคาอยู่ที่ใบหนึ่ง600 กว่าบาท เลยนะครับราคาค่อนข้างสูงเลยราคาได้เทียบกับ ใบของมากิต้าเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับที่ ก่อนหน้านี้นะครับ คลิปของช่อง เกษตรบ้านๆนะครับช่องแรกๆผมได้ทำการรีวิวเป็น ใบมีดวงเดือนเหมือนกันนะครับแต่เป็นของยี่ห้อจอมพลังนะครับ ซึ่ง เป็นใบมีดที่ สำหรับผมนะครับเป็นใบมีดที่ราคาประหยัด แล้วก็คุณภาพเกินราคามากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ รีวิวใบมีดของ จอมพลังไว้ให้เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ส่วนใบมีด KATANA นะครับสิ่งที่ เห็นความแตกต่าง นะครับ นั่นก็คือตัวของ ฟัน ไม่ใช่ฟันเขาเรียกว่าเป็นเล็บนะครับ ตัวเล็บของใบนะครับ ซึ่งใบมีดทั่วๆไปเนี่ย เล็บตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ เรียกว่า สั้นกว่านี้นะครับ ซึ่งใบของ KATANA นี้ก็คือจะมีเล็บที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลยนะครับ ก็ตามที่เขาได้โฆษณาเอาไว้นะครับ เขาได้โฆษณาไว้ตรงเรื่องของเล็บเขาด้วยนะครับ คุณภาพเหล็ก นะครับ เขาบอกว่าเป็นเหล็ก คาร์ไบนะครับทำมาจากเหล็กคาร์ไบ ซึ่ง จะมีความเหนียวและก็ความแข็ง กว่าเหล็กทั่วๆไปนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Facebook นะครับ ราคาอยู่ที่600กว่าบาทนะครับ สิ่งที่ สำหรับผมณตอนนี้นะครับตอนที่เปิด รีวิวนะครับสิ่งที่ แตกต่างจากใบมีดวงเดือนทั่วๆไปนะครับ นั่นก็คือ ตัวฟัน นะครับ ตัวฟัน คุณภาพเหล็ก นะครับสำหรับผมว่าไม่น่าจะต่างกับตัวของจอมพลังมาก นะครับ อาจจะ เหนียวกว่าหรือว่ายังไงอันนี้ ไม่แน่ใจนะครับแต่ ผมว่าคุณภาพก็ได้กับใบของจอมพลังนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันได้แล้วก็ ตรงที่เล็บนะครับสิ่งเดียวนะครับตอนนี้ที่ว่า เห็นความแตกต่างส่วน การตัดนั้น จะแตกต่างกับใบของ จอมพลังไหมเดี๋ยว ไปชม การตัดกันพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมก็ เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับแล้วก็บอกความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ ใช้ของใบมีดนะครับ KATANA นะครับที่ผมได้ ตัดไปเมื่อวานนะครับ ก็พื้นที่ในการตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับก็หญ้านั้น เป็นพื้นที่ที่จะมีหญ้าค่อนข้างที่จะหนามากๆนะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้ไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับดีมากนะครับดีมาก เนื่องจากว่าใบมีด KATANA นะครับเขามีเล็บที่ ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับนี่คือสิ่งแตกต่างนะครับที่ใบมีด KATANA นั้นเขาได้โฆษณาเอาไว้ว่าเขานั้นใบมีดของเขานั้นมีเล็บนะครับที่ใหญ่นะครับกว่าใบมีดทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาใบของ จอมพลังนะครับที่ผมได้รีวิวไว้ช่วงที่ว่าทำคลิปของเกษตรบ้านๆใหม่ๆมาให้เปรียบเทียบนะครับ เล็บนะครับ นี่ครับ พวกเราเปรียบเทียบเล็บดูนะครับเล็บของ ใบมีดจอมพลัง กับเล็บของใบมีด KATANA นะครับ สังเกตว่าเล็บของ ใบของ KATANA นั้น มีขนาดใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ 1 เท่านะครับ ใหญ่กว่าประมาณ 1 เท่านะครับ เล็บที่มีขนาดที่ใหญ่เนี่ยนะครับสิ่งที่ ได้เปรียบเวลาเราใช้ตัดหญ้าหรือว่า ตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้นะครับ มันค่อนข้างที่จะตัดได้เร็วกว่านะครับเร็วกว่า ใบมีดเร็วกว่าเล็บที่ว่ามีขนาดเล็กนะครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายนะครับสำหรับผมสำหรับใบมีดของ KATANA นะครับ สิ่งที่น่าเสียดายนะครับสำหรับผมนะครับ สำหรับใบมีด KATANA นะครับราคาที่ค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับ เนื้องานนะครับคุณภาพเหล็ก ดีมากนะครับเหนียวมากทนมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างใบของจอมพลังเนี่ยนะครับ จะสัมผัสได้เลยว่าใบของ KATANA เนี่ยจะมีความหนากว่านะครับใบของจอมพลังนี่จะบางกว่านะครับ แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงไปนะครับราคาโดดไป600กว่าบาทเกือบ700เลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับใบของจอมพลังราคาจะอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทนะครับ ใน Shopee นะครับราคาที่ประมาณ300กว่าบาท ถ้าราคาของใบ KATANA เนี่ยอยู่สักประมาณ rate สัก400หรือว่า400กว่าบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับผมค่อนข้างที่จะเชียร์ตัวนี้เลยนะครับซึ่งเมื่อราคาของ KATANA ใบมีด KATANA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทเกือบ700เนี่ย ผมก็เลยกลับมาเชียร์ของใบมีดของยี่ห้อจอมพลังมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าคุณภาพเหล็กนะครับความหนานะครับ อาจจะเทียบไม่ได้นะครับตัวเล็บที่เทียบไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาราคาแล้วก็มาเปรียบเทียบการใช้งานหน้างานนะครับ ตัวของใบมีดจอมพลังคุ้มกว่านะครับคุ้มกว่านะครับ ถ้าถามให้ผมเลือกนะครับระหว่าง2ใบนี้ในการซื้อในครั้งต่อไปนะครับผมเลือกซื้อของ ใบมีดของจอมพลังนะครับใบมีดของจอมพลังสิ่งเดียวเลยนะครับด้วยเรื่องของราคานะครับด้วยเรื่องของราคา ใบมีดของจอมพลังนี้ เนื้อเหล็กเนื้องานไม่ได้ขี้เหร่นะครับเนื้องานดีนะครับดีเกินราคาเลยนะครับคุณภาพใช้งานก็ดีเกินราคาเหมือนกันนะครับ300กว่าบาท คุณภาพ เทียบเท่ากับสินค้า ตลาดได้เลยนะครับถ้าผมเปรียบเทียบก็ยี่ห้อดังๆของมากิต้านะครับ ใบมีดของจอมพลังนี้ ไม่แพ้กันนะครับราคาของมากิต้า ใบของมากิต้ากับใบมีดของ KATANA ไล่เลี่ยกันเลยนะครับไล่เลี่ยกัน แต่ถ้าว่าให้เลือกระหว่างมากิต้ากับใบของ KATANA เนี่ย ผมเลือกของ KATANA นะครับใบของเขาเป็นทำมาจากใบของ เหล็กคาไบนะครับจะมีคุณภาพที่จะเหนียวแล้วก็ทนนะครับ สิ่งเดียวเลยนะครับสิ่งเดียวเลยนะครับที่ว่าผมไม่เลือกในครั้งต่อไปที่จะไม่เลือกซื้อ ใบของ KATANA นั่นก็คือของ ด้วยเรื่องของราคานะครับด้วยเรื่องของราคา แต่สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่ว่า การใช้งานเน้นในการตัด ต้นไม้นะครับ กิ่งไม้เยอะๆนะครับ ไม่ใช่หญ้าดกๆรกๆเหมือนที่ผมจะพาไปดูนะครับ ก็ ให้ใช้ นะครับใบมีดนะครับที่มีเล็บที่มีขนาด ใหญ่นะครับ ให้เลือกใช้ใบแบบนี้นะครับ การตัด ไม้กิ่งไม้นะครับ พวกนั้นจะค่อนข้างที่จะสนุกกว่านะครับ รวดเร็วกว่านะครับ แล้วก็ อาจจะทนกว่าด้วยนะครับ ถ้าว่าเล็บใบตรงเนี้ยมีขนาดเล็กๆเนี่ย ถ้าเราไปตัดกิ่งไม้ต้นไม้เยอะๆเนี่ย มันเล็บกับมันอาจจะหลุดหรือว่าหักได้นะครับ เหมือนตัวของ จอมพลัง นะครับ ใบของจอมพลังนี่ครับ โซนนี้นะครับ เล็บ ได้ หายไปแล้วนะครับ โซนนี้หายไปแล้วนะครับ นี่โซนที่ยังมีเล็บอยู่จะเป็นอย่างนี้ นี่ได้หายไปแล้วนะครับ ถามว่ามันหลุดง่ายไหมไม่ง่ายนะครับ มันอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะครับ ถ้าเราใช้งานหนักๆ มันก็เป็นปกตินะครับ ถ้าเราใช้ตัดกิ่งไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ผมใช้ตัดนะครับ ก็อาจจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆบ้างนะครับ ก็ ถ้าว่ามันอยู่ที่การใช้งานของเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนที่ว่ามีกิ่งไม้ไม่เยอะนะครับ เน้นตัดหญ้ารกๆนะครับ ตัว ของ ใบมีดของจอมพลังก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้นะครับ ด้วยราคาที่ถูกด้วยนะครับ คุณภาพที่ดีด้วยซ้ำนะครับ ก็ สรุปง่ายๆแค่นี้นะครับ สรุปง่ายๆแค่นี้ ใช้งานดีนะครับ ดีเหมือนกัน แต่ผมจะไม่เลือก ใช้ หรือว่าผมจะไม่เลือกซื้อในครั้งต่อไปก็เพราะว่าด้วยของราคานะครับสำหรับหน้างานของผมตัดหญ้ารกๆอาจจะมีกิ่งไม้บ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับผมผมจะ เทใจไปให้กับใบมีดของจอมพลังอยู่นะครับ ผมยังให้ใบมีดจอมพลังนี้เป็นที่หนึ่งอยู่สำหรับผมนะครับ ด้วยเรื่องของราคาคุณภาพเนื้องานที่ดีเกินราคานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ที่ผมได้ ตัดเมื่อวานนะครับ ไปดูว่า หญ้าที่ผมใช้ตัดนั้น เรียกว่า รกแค่ไหนนะครับ หนาแค่ไหนไปชมกันครับ ครับผมและนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับที่ผมได้ใช้ใบมีดของ KATANA นะครับในการทดลองนะครับประสิทธิภาพของใบมีดนะครับ เช้านี้ก็หลังจากที่ตัดนะครับ ก็ได้เอาต้นมะนาวนะครับ มาลงปลูกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ความดกความหนาของหญ้าที่ผมใช้ตัดนะครับ นี่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมใช้ตัด ทดลองประสิทธิภาพของใบมีด KATANA เดี๋ยวพามาดูตรงบริเวณที่ ผมได้ หยุดนะครับ ว่าความหนาของหญ้านั้น นะครับ ประมาณไหน นะครับ ซึ่งผมก็ลืมถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับระหว่าง ก่อนตัดนะครับว่าหญ้านั้น ดกมากแค่ไหนนะครับ นี่นะครับความหนาลงไปนี่ค่อนข้างจะลึกเลยนะครับ ลึกเลยนะครับครึ่งฝ่ามือเลยนะครับความหนาของหญ้า นะครับ เดี๋ยวมาดูวงด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูความ ดกและความหนาของหญ้า นะครับหญ้าดกหญ้าหนาแบบนี้นะครับใช้ใบมีด วงเดือนนะครับจะตัดได้ เร็วกว่านะครับ เครื่องตัดหญ้าก็ไม่มีแรงโหลดมากนะครับถ้าเราใช้เป็นใบมีด จะเป็นใบเหลี่ยมนะครับใบมีดตัดหญ้าค่อนข้างที่จะเครื่องตัดหญ้าค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะครับ นี่ครับความดกความหนาของหญ้านะครับที่ใช้ตัดเมื่อวาน นะครับค่อนข้างที่จะหนามากๆนะครับหนามากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ใบมีดวงเดือนเนี่ย หญ้ามันจะไม่พันในตัวของ หัวเกียร์นะครับมันจะไม่พันในตัวของหัวเกียร์มันอาจจะช้านะครับอาจจะช้าหน่อย นะครับแต่ เครื่องตัดหญ้าของเรานั้น จะไม่ทรมานตัวเครื่องนะครับซึ่งหญ้าหนาๆอย่างเงี้ยมันอาจจะมีนะครับเหมือนต้นไม้อย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวของ ลำต้นที่จะค่อนข้างที่จะหนานะครับ ซึ่งถ้าเราใช้เป็นใบมีดเหลี่ยมเนี่ยบางทีต้นใบไม้พวกเนี้ยมันอาจจะ ไปตีนะครับมันอาจจะไปดันนะครับทำให้เครื่องของเรานั้นเกิดแรงกระชากนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับใบเหลี่ยมใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วยนะครับก็เวลาฟาดไปที่ต้นไม้ใหญ่ๆอาจจะทำให้ใบตัดหญ้านั้นเกิดการแตกนะครับอันตรายนะครับใช้ใบมีด วงเดือนนะครับปลอดภัยนะครับ นี่ครับก็ได้ลองเมื่อวานนะครับ นี่มีต้นไม้นะครับกิ่งใหญ่ๆนะครับซึ่งถ้าเราใช้ใบเหลี่ยมพวกนี้ฟาดเอากิ่งขนาดนี้นะครับอันตรายนะครับ เกิดใบแตกใบร้าวขึ้นมาเนี่ย คนตัดนี่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยนะครับ ครับผมก็ พามาดูนะครับนี่ก็ ทดสอบประสิทธิภาพของใบมีด KATANA เมื่อวานนะครับ หลังจากที่ทดลองใช้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ดีเลยนะครับ ใช้ได้ดีนะครับแต่ถ้าว่าให้ผมเลือกครั้งถัดไปผมก็ ยังเชียร์ของใบมีด ตัวของจอมพลังอยู่นะครับด้วยของ ราคานะครับที่ถูกกว่านะครับผม ก็ สวัสดีครับ แล้วก็หญ้าพวกนี้นะครับก็เราก็ตัด เอาไว้นะครับปล่อยให้ หญ้านั้นเกิดการเหี่ยวนะครับเดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายไปนะครับโดยที่ สัตว์หน้าดินนั้นจะเป็นตัวทำการย่อยสลายหญ้าพวกนี้นะครับแล้วก็กลับไปเป็นดินในที่สุดนะครับ ก็พื้นที่บริเวณ ที่เราไว้หญ้าอย่างเงี้ยนะครับเวลาในอนาคตเรา นำอะไรมาปลูกพืชผักอะไรมาปลูกเนี่ยมันก็จะงามนะครับเนื่องจากว่าหญ้านี้เวลาย่อยสลายไปแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือเป็นกลับไปเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าใครปลูกต้นไม้อะไรอยู่ก็เอา หญ้าพวกนี้นะครับไปคลุมหรือว่าห่มหน้าดินได้นะครับผมก็จะช่วยรักษาความชื้นแล้วก็หญ้าย่อยสลายก็จะกลายเป็น ดินนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับ ต้นไม้นะครับแล้วก็ หญ้าพวกนี้นะครับ มีธาตุอาหารอยู่นะครับผมอาจจะมีเล็กน้อยแต่ถ้าเราทับถมไปเรื่อยๆธาตุอาหารพวกนั้นก็จะกลับไปเป็น อาหารหรือว่าปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราได้ปลูกนะครับ อย่าไปเผานะครับเสียดายนะครับหญ้านี้ก็คือปุ๋ยนะครับ ผมเช้านี้ก็ได้มาทำการปลูกมะนาวนะครับ นี่สังเกตนะครับเมื่อเราปลูกแล้วนะครับผมก็จะใช้หญ้านี่แหละคลุมบริเวณโคนต้นเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ เก็บความชื้นนะครับเก็บความชื้นแล้วก็เมื่อหญ้าบริเวณโคนต้นนี้ย่อยสลายลงไปนะครับก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับ